ประเด็นหลักที่เราได้พิจารณากันนะครับก็คือความการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะครับที่อนุมัติไปให้จังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทเพิ่มเติมมีการใช้จ่ายเงินเพื่อที่จะไปดูแลบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับสิ่งที่เราได้ติดตามนะครับก็สืบเนื่องมาจากในสัปดาห์ที่แล้วด้วยที่ได้มีการตั้งกระทู้สดถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับถึงเรื่องของการใช้จ่ายเงินหนึ่งร้อยล้านบาทตรงนี้นะครับซึ่งท่านเองท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับเป็นผู้มาตอบเนี่ยก็ยืนยันว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเงินงบประมาณได้แล้วก็ได้มีการโฟนอินอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับถึงไปที่จังหวัดอุบลราชธานีว่าสามารถที่จะเบิกเงินได้หรือไม่ซึ่งท่านผู้ว่าก็ยืนยันนะครับว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเงินได้วันนี้เราก็มาติดตาม สิ่งที่ทางกรรมาธิการได้พบเมื่อเช้านี้นะครับได้รับทราบตัวเลขจากสามจังหวัดนะครับที่ศรีสะเกษก็พบว่าจากหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับมีการเบิกเงินไปแล้วสี่สิบหกล้านบาทจังหวัดสุรินทร์ครับ มีการเบิกเงินไปแล้วห้าสิบห้าล้านบาท จังหวัดศรีสะเกษนะครับใช้เงินของอปทรวมทั้งสิ้นสี่สิบแปดแห่งเนี่ยยี่สิบสองล้านบาทจังหวัดสุรินทร์นะครับอปท ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแห่งใช้เงินไปห้าสิบสามล้านบาทรวมกับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ตัวเลขที่ผมบอกไปนะครับส่วนจังหวัดที่น่าสนใจครับคือจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทครับท่านรองผู้ว่ามาให้ข้อมูลว่าเบิกจ่ายจริงอย่างที่ท่านนายกเอ่อท่านรัฐมนตรีได้ตอบครับเบิกจ่ายไปทั้งหมดตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะครับห้าหมื่นกับอีก ห้าพัน บาท ซึ่งกลายเป็นข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อุบลที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนี่ยเขาอยู่กันได้อย่างไรในการเบิกจ่ายเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาทซึ่งท่านผู้ว่าเองท่านรัฐมนตรีเองก็มาตอบกลางสภาว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเงินได้ท่านก็ไม่ได้โกหกครับเพียงแต่ว่า บอกว่าเบิกจ่ายได้แต่ไม่ได้บอกเราว่าเบิกจ่ายได้เท่าไหร่ส่วนเงินที่เหลือนั้นไปใช้ของอปทครับอปททั้งหมดนะครับใช้ไปอีก หกจุดหก ล้านบาท เรื่องนี้ทางกรรมาธิการเองก็ได้ฝากกับทางท่านรองผู้ว่าจังหวัดอุบลนะครับรวมไปถึงจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ด้วยว่าเงินงบประมาณตรงนี้ทางรัฐบาลนะครับตั้งใจที่จะอนุมัติมาให้เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอให้มีการเบิกจ่ายเงินนะครับให้ไปถึงประชาชนในการดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยความรวดเร็วนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะใช้จ่ายตามที่จำเป็น ไม่ใช่มามัวแต่กอดระเบียบเอาไว้นะครับแล้วก็หวงเงินเอาไว้ไม่ยอมใช้จ่ายเงินเพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนก็ยืนยันนะครับว่าเงินที่จะช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นพลเรือนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่สิบล้านกับแปดล้านบาทเนี่ยจะเป็นคนละส่วนกันกับเงินหนึ่งร้อยล้านบาทที่ให้แต่ละจังหวัดไปแก้ปัญหานะครับตรงนี้ก็ย้ำให้กับทุกจังหวัดนะครับย้ำกับพี่น้องประชาชนให้เกิดความชัดเจนและประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นที่ฝากไปถึงทางกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ทางกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย น่าเห็นใจพี่น้องท้องถิ่นนะครับที่จะต้องใช้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเอามาบริหารจัดการเพื่อที่จะดูแลพี่น้องในพื้นที่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็ทีมผู้บริหารของอปททุกแห่งที่ใช้เงินงบประมาณของตัวเองครับในการที่จะมาช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งๆที่มีเงินอยู่อีกจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาท คำถามก็คือทำไมเราถึงต้องให้ภาระในการดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้ไปแบกไว้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แทนที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมาเร่งเบิกจ่ายแล้วก็ใช้เงินที่ทางรัฐบาลให้ไปจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยนะครับเพื่อไปดูแลพี่น้องประชาชนโดยที่ให้ไปกระทบกับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นสามประเด็นหลักๆที่เราได้มีการพูดคุยแล้วก็ได้มีการประชุมกันไปเมื่อเช้านี้แล้วก็ได้ฝากเรื่องไปทางกระทรวงมหาดไทยให้ไปดูเรื่องของระเบียบต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้มีความรวดเร็วมากขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินช่วยเหลือสำหรับคนที่เสียชีวิตนะครับทั้งสิบล้านทั้งแปดล้านบาทเนี่ยขอให้ ทำให้จริงนะครับทำให้เร็วแล้วก็ถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงนะครับขออนุญาตที่ประชุมนะครับ ตอนนี้องค์ประชุมครบแล้วนะครับแล้วก็หน่วยงานที่
เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการ ดังนี้
จากขยับจากห้าสิบล้านบาทเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งปรากฏตามเป็นข่าวแล้วก็เป็นแนวทางที่ชัดเจนจากทางนโยบายของทางรัฐบาลไปนะครับรู้ว่าที่พื้นที่น่าจะมีภารกิจกันค่อนข้างมากนะครับ